สองคนนี้นะวันนี้นะเราตกลงปรงใจร่วม ทุกข์ร่วมสุขร่วมชีวิตคู่ด้วยกัน ขอให้ทั้งสอง ฟังซึ่งกันและกัน มีอะไรปรึกษากันอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันมีอะไรให้พ่อแม่ช่วยเหลือมาปรึกษา
นิ่ง
มาคุย อย่าตัดสินปัญหาด้วย
มันเบาไปหรือเปล่า
ตัวเอง
ไม่พอก่อน
นะ บางครั้งเนี่ย
ไม่ต้อง
เราอาจจะผิดพลาดไปได้ไม่ว่าทั้งฝ่ายอุหรือฝ่าย
มันไฟมัน มันจะเพี้ยน
ลูกสะใภ้เพราะฉะนั้น ต้องปรึกษากัน
ไม่เห็นหน้าพ่อป่ะ
ต้องหนักแน่น ต้องมีจิตใจที่รักซึ่งกันและกันคิดถึงวันแรกที่เราคบกัน อย่าตัดสินใจโดยพลการ และคิดไวไป นะฟังพ่อไว้วันนี้เราก็จำไว้ แล้วก็ขอให้ อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ สาธุ
คุณแม่ เจ้าบ่าวมีอะไรครับผมมีอะไรเสริม
มา
อ้าว
ไหม
สักหน่อยไหมครับสักหน่อย
ใจพ่อลูก
อ่า
พ่อให้
โอเคครับ
เหมือนกัน
วันนี้เป็นวันดีของลูกนะลูกนะ ตั้งใจวันนี้ถ้าพ่อส่งให้ลูกมีความสุข พ่อกับแม่ส่งลูกถึงฟังเพราะฉะนั้นทำอะไรคิดไตรตรอง เอาให้ดีที่สุดลูก จะได้ไม่อายใคร นะพ่อขอให้ลูกสมหวังทุกอย่างรวย อยู่มีอะไรเชื่อพ่ออุแม่อุเขาด้วยนะ อย่าไปตัดสินด้วยปัญหาด้วยตัวเองต้องฟังคนใหญ่ลูกแล้วชีวิตของเรือนจะไปได้ดีนะ พ่อมีแค่นี้แหละ
สาวกอดคุณพ่อคุณแม่แล้วหน่อย
อ้าวถอยหลังไป
ไม่ให้กอดก่อนพ่อแม่เลยไม่ได้กอดกันเลย
ให้กราบก่อนดีกว่า
ได้เลยครับได้เลย
แล้วขึ้นมากอด ต้องกราบพ่อกับแม่เพื่อนึกถึงบุญคุณที่พ่อเลี้ยงมาเอา กราบลงมา เอาละสาขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ เอามาขึ้นมากอดได้เลย
หนัก
นี่
ใจนักนะอยู่กับครอบครัวเรามีครอบครัวเราเป็นคนใหญ่ต้องทำ ทุกอย่างต้องตัดสินปัญหาด้วยตัวเอง แล้วก็ทำตัวเป็นคนใหญ่ดูพ่อดูแม่ มีอะไรถ้าว่ามันหนักปรึกษา อย่าไปตัดสินใจด้วยตัวเองโดยพละการนะลูก
ที่วันนี้เป็นลูกพ่อเต็มตัวแล้วนะเป็นลูกแม่เต็มตัวแล้วนะมีอะไรปรึกษาคุย
ใช่ใจเย็น
เดือดร้อนขอให้บอก
อืม
มีปัญหาขอให้คุยกัน นะ โอ้ก็เหมือนกันฟังพ่อฟังแม่ทางนี้มีเวลาก็ไปเยี่ยมพ่อบ้างเยี่ยมแม่เขานะเอาอะไรไปฝากเขามั่งไปคุยเขามั่ง เดี๋ยวพ่อแม่เขาเหงา
รู้ไหมลูก
นะ
เงาจะไม่เงาได้เอาผมมาทั้งคนแล้ววะ ผมก็จะเงาแล้ว
เอาละเป็นเสร็จพิธีการขึ้น
โอเค อ่ะได้
คุณแม่ครับปกตินี่บ่าวสาวเข้าหอเขานอนกันอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้
อืมเออ
เออ
นอนอย่างนั้นไม่ได้ลูกไม่ได้หลานนะ
เออต้องทำให้ดูต้องทำให้ดู
โอเค
อ้าวได้ไหม
อ่ะโอเค
ดีครับผม
อ่ะ
อาคู่นู้น
นี
เดี๋ยวเดี๋ยว
่
<laughs> หมายถึงว่าฝันเห็นอะไรบ้างเห็นหลานไหมเห็นหลานไหม
สุดจริงๆอะไรที่เป็นมงคลอะไรเป็นมงคลบ้างครับก็บอก
เห็นหลานไหม
ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
ครับผมเงินทองเป็นไงบ้างคุณพ่อ
เงินทองเยอะแยะกายกองแบกไม่ไหว
อือหือสั่งว่าเตียงนี้นอนแล้วดีใช่ไหมครับ
ดีแต่ห้องเราดีกว่า
อืม นี่ <laughs> โอเคอ่ะก็เป็นมงคลให้บ่าวสาวไปครับ
โอเคโอเค
ครับ
โอเคอ่ะ
ลุงมีตังค์แล้วเหรอ
พ่อไม่กอดแม่เหมือนคู่เมื่อกี้นั่นแหละครับ
คุณแม่ดีกว่าคุณแม่ดีกว่าคุณแม่ลองเออ
คุณแม่มา ผู้หญิงเราสามารถรุกได้ครับผม <laughs> โอเคครับผม
ตื่นมาแล้วเห็นอะไรบ้างครับ
ฝันเห็นยังไงบ้างครับบอก
เห็นหลาน
เห็นร้านสาวกับร้านชายเต็มบ้านเลย
นี่ พ่อนั่งก่อนพ่อนั่งก่อนพ่อแม่นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนบอกลูกบอกลูกหน่อยครับว่าเตียงนี้จะ
อ่า
ฝันเห็นอะไรบ้างครับ
เห็นหลานผู้หญิงทั้งคู่
แล้วเลยครับผมอะไรอีกครับ
ฮะ
มีเงินไหมครับ
เงินทองเงินทอง
เงินทองกองเต็มเลย
สุขภาพล่ะคุณแม่สุขภาพเป็นไง
แข็งแรงดี
แข็งแรงดีหมดเลยเนาะโอเคครับผม
โอเค
ประมาณนี้เรียบร้อยคร
ตาบ่าวัสาวจ้า
บ พ่อแม่ทำให้ด้วยครับ
ไม่ต้องเขิน
โอเค
อืม
เจ้าบ่าวก็เอยพรน้องหน่อยครับผมอยู่ในโอวาทรักผัวหลงผัว
ตะเล่
โอเคครับผมทีนี้ก็นอนได้เลยครับ
โอเค
นอนไปก็นึกไปไปแล้วก็ว่า
เจ้าบ่าวนอนก่อนเจ้าบ่าวนอนก่อนเจ้าบ่าวนอนก่อน
เออ
โอเค อ่า โอเค
อืม อุ้ย
นอนก็นึก
นอนผิดป่ะครับนอนผิดหรือเปล่า
พ่อแม่เมื่อกี้นอนท่าไหนครับ
เออมันยังไงเอ่ยเออ เออ
อ้าวพอพอพอ
เฉย
เอ๊ะเอ๊ะ
มา
จัดการ
แสงได้ไหม
ได้ได้ได้พอได้อยู่
ช่วยกันทำกิน
อยู่กันก็ใจเย็นๆ
นั่งนี่ก็น้องก็ส่งน้อง
ตื้นตันแทนอีกแล้วซึ้ง
อายุกันจนแก่จนเฒ่านะ พูดไม่ออก
เดี๋ยวลูกร้องมั่ง ป้าก็อยากให้สบายมีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน
ไม่เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะอยู่กันนานพวกปีได้ปีนะ
อย่าทะเลาะเบาะแหวงกันมีอะไรก็คุยกัน มีอะไรในใจก็เคลียร์กันเลย
ใช่ถ้าปล่อยยาวนะ
มันก็เป็นน้ำ
ถ้าปล่อยยาวนะมันจะสะสมก็คือถ้ามีอะไรคุยกันเลย
คุยกันเลย
ให้พอใจเย็นปุ๊บคุยเลยแล้วมันจะเคลียร์ถ้าไม่เคลียร์นะมันจะสะสมไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่
เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่
จริงอันนี้เรื่องจริง
ดูไม่ต้องดูใครดูชีวิตป้านี่ รู้ไหม ที่ป้าบอกนะป้าวังดีป้ารักนะรักทั้งสองคนรักมากด้วย เออ แล้วก็ทำมาหากินกัน ให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ขอบคุณครับ
เออ
คุณป้ากอดหลานหน่อยครับผม
กอดหลานหน่อยกอดหลานหน่อย
กอดหลานนะ
เราเอง
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูปร่วมกันหน่อยแล้วกันอ่ะตัวเล็กถ่ายรูปได้ไหมหันมาได้ไหมอุ้มน้องขึ้นมาไหมครับตัวเล็กมา
ไม่เป็นไร
อ่ะโอเคโอเคอ่ะมองกล้องหนึ่งสอง ทีหนึ่ง โอเค เรียบร้อยสวยงามขอบคุณ